ตัวแล้วครับ มือกล้องไม่มาเลยต้องถ่ายเองนะครับวันนี้ ยูโรครับ อือหือ สองดอกครับวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Boo Bla Bla แล้วนะครับ วันนี้ นี้พามาตกปลาครับเข้าป่าอีกแล้วครับ วันนี้ครับ ปลายังไม่ได้สักตัวอีกแล้วครับ ตามสเต็ป ปลาไว้ที่หลังครับกระชังสวยไว้ก่อน โอ้ วันหยุดครับออกกะมาวันนี้ครับ ปลายังเงียบเลยครับฝนตกเพิ่งหยุดครับเมื่อกี้ บรรยากาศในป่าเนี่ย ออกจากป่าไม่ได้ครับถ้าไม่ได้ปลา <laughs> ชมบรรยากาศรอบข้างกันนะครับ โอเค นี่มาชม บรรยากาศ ข้างบ่อกันดีกว่าครับ อันนี้ครับ จัดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้หนึ่งตัวครับ เมื่อกี้ครับ วันนี้มือ กล้องไม่มาครับวันนี้เลยต้องถ่ายเอง เลยไม่ได้จับภาพตอนเอาปลาขึ้นนะครับ วันนี้ครับ สองคันพอครับวันนี้ครับ บรรยากาศรอบๆครับ วันนี้อากาศดี ฝนเพิ่งตก ฝนตกแดดออกครับวันนี้ แต่ยังไม่เห็นนกออกจากรังนะครับ <laughs> อันนี้ขำๆครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับวันนี้ สบายๆ วันหยุดครับวันหยุด วันหยุดชดเชยสงกรานต์หรือเปล่า เออ น่า น่าจะสงกรานต์ครับ แต่ผมยังทำงานอยู่ครับ ผมเพิ่งเลิกงานมาวันนี้ ชิวๆครับวันนี้ ช็อตเด็ดยังไม่เจอวันนี้ ถ่ายทำเองครับวันนี้ วันนี้มือกล้องไปทำงานเนี่ยต้องถ่ายทำเอง มือใหม่หัดถ่ายครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไป โอเคครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ โอ้โห สำหรับ Boo Bla Bla นะครับวันนี้ เราจะหาว่าไม่ได้ตกจริงครับ เต็มๆครับวันนี้ มีตัวแล้วครับ แต่วันนี้มือกล้องไม่มาก็เลยต้องถ่ายเองครับวันนี้ แต้มที่ห้าครับวันนี้ครับ เราชมแต้มต่อไปครับ Let's go ไซส์สองตัวโลครับ อีกหนึ่งแต้มครับไส้เดือน กับ Boo Bla Bla ครับขนมปังไส้เดือนครับ แก้ว จัดไปแล้วครับหนึ่งตัวเมื่อกี้ครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ไร่สวนเกษตรครับมีมะละกอด้วยครับวันนี้ มะละกอกล้วย โอ้โห สมบูรณ์ ที่เป็นสวนกล้วยนะครับสวนกล้วย สวนเกษตร มีบ่อปลาปลูกกล้วยข้างบ่อครับ มีกล้วยมีมะละกอ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ไม่อดตายครับวันนี้ มีปลา มีกล้วย มีมะละกอ อยู่ใจกลางเมืองปทุมครับวันนี้ โอเคครับรอลุ้นแต้มต่อไปครับโดนแล้วครับโดนแล้ว อือหือ สองดอกครับวันนี้ แพ็คคู่แต่ไซส์เล็ก ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับ โอ้ไซส์เล็กเราไม่เอาครับวันนี้ครับ จัดไป